หิมะตกจ้าพี่น้อง ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงสามสิบนาที มาตกตอนแรงๆกับมันตกไอ้ทำไอ้นี่ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนตกแรงๆเป็นเม็ดตะคู่หน่อยๆดอก หิมะตกอีกแล้ว ตอนตกแรงๆก็ไม่ได้ นั่นจ้ะ ตอนเม็ดใหญ่ๆตอนหนาๆมัวแต่ทำไอ้ เปิด เปิดนั่นก็เลยมาทิ้งก็ค่อยจ่อย คนเฒ่าเนาะตาฟางจ้ะ เมือง Tromsø นอร์เวย์ด้วยจ้า เกาะ Tromsø นู้นมองไม่เห็นเลยโรงพยาบาลมหาลัยเลยวันนี้มืดตื้อๆทั้งนั้นจ้ะ ฝั่งไอ้ทุ่มสตานฝั่งอีกมันก็ไม่เห็นเลยนั่น ฝั่งทะเลอีกฟากนั่น มืดตื้อ มืดสีขาวๆไม่ใช่มืดตึ๊บเลย ขนาดไม่ขึ้นเนี่ยเพิ่งลงคลิปเอนั่นไป ลงคลิปดูแสงเหนือไอ้แสงเอเหนือจะโอ๊ยพูดผิดขอโทษจ้ะ เอ ส่งเอปล่อยคลิปเอถ่ายทอดคลิปเอเอ ดวงจันทร์ ดวงจันทร์เต็มอันอันนี้ไม่คืนนี่มันเห็นมันแลเห็นไม่เต็มดวงดอกแต่เห็นกันเลย ทำคลิปถ่ายลงไปคิดถึงเมืองไทยประมงตะพันเอ ดวงจันทร์ไปเนาะโอ้นี่เราคนเฒ่าพูดแล้วก็ไม่ถูก ลงไปไม่คืนนี่จ้ะ วันนี้กินเช้ามาหิมะตกอีกแก เดี๋ยวก็หิมะตกเดี๋ยวก็ฝนตกก็ยิบประมาณนี้จ้ะ ติด ถ้าได้ถ่ายแต่ตอนเอ เห็นหิมะตกหลายๆนั่นก็จะงามกว่านี้อีกดอกเพราะว่าย่าหมดแล้วอีก เขาหน้าจอเขาถ่ายทอดไม่ค่อยเก่งเนาะตาว่างคนเฒ่าก็ได้ได้แค่นี้ นี่ย่าถ่ายในบ้านด้วยจ้ะข้างนอกมัน เอ หนาวโพด ย่าใส่เสื้อแบบนี้มันก็บางมันก็เลยจะหนาว ไม่ได้ให้ดูหนาจ้ะเพิ่งตื่น สิบเอ็ดโมงสามสิบ ห้า นี่สามสิบแหละสามสิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงเช้าเวลาของนอร์เวย์ห่างจากเมืองไทย หกชั่วโมงจ้ะ ห่างจากนิวซีแลนด์ญาติกันอยู่นิวซีแลนด์ก็ว่า พวกญาติดาวนอนเขาก็เพิ่งตื่นก็จะห่างกัน สิบสองชั่วโมงเลยเดี๋ยวเนาะ พอย่าดาวเริ่มนอนแกก็เริ่มตื่นนะเพิ่งเพิ่งได้ติดต่อกันได้ รู้จักกันดังใน YouTube นี่แหละ <laughs> อะไรเจอญาติเจ้าของ จ้ะ บรรยากาศย่าก็จิถ่ายไม่นานดอกจ้ะจักพักก็จิปิดดอก ก็ให้ดูเฉยๆเนาะว่าได้พี่น้องได้เห็นว่าบรรยากาศ นอร์เวย์ทางเหนือเป็นไงเด้ง พวกคนไทยอยู่ในต่างแดนก็ใช้ชีวิตยังไงหนาวๆอย่างกันนี่จ้ะ นี่แหละทรมานเวลาคนไปทำงานพี่น้องเอ้ยดูเด้ง นี่ขนาดยังตกไม่หนักคัก ถ้าตกหนักจริงเป็นใหญ่ปุ๋ยปูนบุนบุนบุนมันปุ๋ยฝ้ายนั่นแหละ แต่ว่าตกคักจริงๆถ้าไม่มีลมมันก็ไม่หนาวดอกเด้อจ้ะ นี่แหละบรรยากาศจ้ะ นู่นแล้วนี่เริ่มเห็นจางๆแล้วเห็นลางๆนู้นนู่น <coughs> โทษจ้ะ <coughs> โอ้ย <coughs> ออกไปจำถ่ายจะไปถ่ายข้างนอกเมื่อกี้ตอนที่เปิดคลิปน่ะ เลยเป็นถูกไอ้หิมะหนาวกักเลยจามใหญ่เลย จ้ะพี่น้องบรรยากาศ yaDao เอามาฝากกันเด้อจ้ะ yaDao Norway จ้ะ อยู่นอร์เวย์ทางเหนือเกาะ Tromsø นี่แหละ นอร์เวย์ทางเหนือเห็นมันตกก็อยากให้พี่น้องได้รู้ได้เห็นนะจ้ะ ชีวิตต่างแดนอยู่ไงกินไงอยู่ ทรมานเนี่ยแค่ไหน ว่าสบายก็สบายว่าทรมานก็ทรมานแหละจ้ะ มันหนาวมัน นั่นแต่ก็ดีอย่างเสียอย่างเนาะจ้ะเนาะ อยู่ไหนก็สู้ชีวิตคือกันจะทนเอาใหญ่แล้วคิดถึงเมืองไทยเจน แต่ติดโควิดไปไม่ได้ แล้วก็มาไอ้นั่นไม่ได้ไปก็ ถ่ายทอด ความรู้สึกไปก็ YouTube คลิป YouTube นี่แหละจ้ะพี่น้องเอ้ยคิดถึงทุกคนเลยพากันดูแลสุขภาพอย่างเด้อจ้ะ โอเคเนาะจ้าคลิปนี้ย่าก็จะไว้แค่นี้จ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามารับชม จ้าสวัสดีจ้า ไหนเราจะ เอา จบไม่เป็นเลยที่นี่พี่น้อง